Grace Apinpitcha
ขอบคุณหมออาจจะจ่ายยาต่อเอามันติดต่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะหมอเฟิร์ส
ฮ่าฮ่าฮ่าข่าวใหม่สวัสดีทุกคนก่อน
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกรซเนี่ยเป็นตากุ้งยิงไหนมาดูใกล้ๆสิ ฮะ นี่ดูเป็นมาแล้วสองอาทิตย์ล่าสุดเมื่อกี้โทรปรึกษาคุณหมอตา
คือเราส่งรูปไปให้หมอดูทุกองศาเลยไม่ว่าจะลืมตาหลับตาตาปรือแงนตา
อ่า เออเขาบอกว่า ตอนนี้เนี่ยยาเนี่ยปกติอ่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่กินจะยุบเองแต่เกรซเป็นอยู่ใน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ยุบ
โชคร้าย
สิ่งที่จะต้องทำต่อจากนี้ก็
โอ้ย
คือ โอ้ ก็คืออะไรมามา
ไปเจาะน้องออก
ต้องไปเจาะเหรอเจ็บสิ
เขาบอกว่าเจ็บนิดเดียวอารมณ์เหมือนเกสบีบสิวแหละ
มาแต่นี่มันที่ตานะ
มาม่าก็เคยผ่าตาสองชั้นมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเกส
ยังไงมีอะไรจะพูดไหม
ให้มันเป็นไงให้มันเป็นยังไง
มีอะไรจะพูดไหมเบบี้เกตบอกก็ยิงปืนสิ
เนี่ยวันนี้ตอนนี้เราไม่มีอะไรทำแล้วอยู่
ลาลายูโรก็แค่วิ่งบอกแค่วิ่งเนี่ย
ว่างๆก็ไป
มันที่ตา โอ้ยป๊าป๊า
นี่นี่นี่เรามีทีมงานนะพี่ไอซ์พี่ไอซ์เคยมีประสบการณ์เรื่องเป็นฤทธิ์สีดวง
ไม่ใช่
เอาเป็นอะไรนะ
เป็นเนี่ยเขาเรียกว่านะ
ตากุ้งยิง
ตากุ้งยิงมาก่อน
ตอนตอนนั้นแกไปถ้ำมองใครมา
เออไปมองสาวข้างบ้านพี่จะเอาอะไรกับผม
แล้วตอนนั้นเป็นนานไหม
ก็เป็นประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ครับแล้วก็
อ๋อ
เหมือนกับหมอก็ให้ยาหยอดยาหยอดเหมือนเพื่อเร่งให้เชื้อมันเร็วขึ้นแล้วก็หนองแตกคาตาอย่างเงี้ยครับดีๆตื่นมาอีกทีนึงปั๊บหนองแตกคาตาเต็มไปหมดเลย
แล้วตอนนั้นกินยานานแค่ไหนก็กินกินบ้างไม่กินบ้าง
กิน ก็กินตลอดนะครับตามที่หมอสั่งครับพี่
อื
กลัวเหรอ
มกลัวมันหนูกลัวเข็ม
กลัวกลัวเจ็บหรือกลัวอะไรกลัวเข็ม
กลัวเจ็บกลัวเข็มกลัวทุก
กายข่าวใหม่ ข่าวใหม่
เจ๊ฉีดยา
ไม่ใช่
ฮะ
เจ๊เจาะตา
ฮะ
ต้องไปเจาะหนอง
เจ๊เจ๊ไม่กลัวหรือแล้วเจ๊เก่งเก่ง
ไม่เจ็บ
ป๊าป๊า
เดี๋ยวกายไปสิให้กำลังใจ
ป๊าก็บอกอุตส่าห์ปอบปอบประโลมไปไปกับป๊าป๊าขึ้นรถ ไปโรงพยาบาลยังไงก็ต้องไป
จอด จอดจอดตาเลย
นะ เดี๋ยวจะดูอีกอาทิตย์หนึ่งเหรอมาทำได้ไหม
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้ก็หมอบอกไปแล้วนี่เรากินยามาสองอาทิตย์แล้ว
อื
เนี่ยเนี่ยอย่าไปขยี้มันอย่าไปขยี้มัน
ม
ฮะ
อ๋อ
ไปเถอะไป
จอดตากุ้งยิง
เผื่อเผื่อไปไปไปถามความเห็นหมอก่อนดูที่หมออาจจะบอกว่าให้ไปกินยาต่อก็ได้ไป ไป ไปไหมไป ไปไหม เบบี้เคน
เดี๋ยวเจ๊ไปเจาะตา
จะพาคนนี้ไปเจาะตายไหมครับ
ไม่ใช่
ยิงเหรอ
ไปไหม ไป ไป
อืมกลัว
ไปเถอะ หนูกลัว ไปหาหมอให้หมอเขาดูเฉยๆ เดี๋ยวให้คออามเห็นหมอร้องไห้เลยอ่ะโอ้
ถ้าฉีดยาปกติหนูก็กลัว นี่เจาะตาป๊าป๊า
แล้วมันจะทำยังไงล่ะมันก็ต้องไปไหมหืม มันก็ต้องไปไหม ตัวเองจะไม่ไปเหรอหมอบอกว่าต้องต้องเจาะแล้วเนี่ย หืม ก็ต้องไปไหม ฮะ ดอลล่าร์บอกว่าไม่เห็นต้องกลัวเลยดอลล่าร์บอก หืม
แล้วเราไปเจาะตาตาบอดกันได้
ดอลล่าร์บอกว่าไม่เห็นต้องกลัวเลยอ่า ไปไหมไป ไปอ่ะเอาใจช่วยน้องเกรซกันหน่อย
วันนี้นะคะ เป็นอีกวันหนึ่งที่ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลสมิติเวชกันแล้ว มีนัดคุณหมอมาดูตาเกรซสิ
อืมมันแบบ
คือมันน่ากลัวมากเลยเธอ เธอจะทำยังไงดี สรุปยังกลัวอยู่ไหม
กลัว
ไม่ต้องกลัว เพราะว่าอีโต้อะหมอ แปะนะแปะ บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติมากเลย เป็นหัตถการปกติมากเลย เนาะ คิดซะว่าเราเป็นสิวมาเจาะสิวออกแค่นั้นเอง อย่าร้องไห้เด้ <laughs>
อืม
อ่ะวันนั้นที่เรารู้ก็คือแบบเย็นวันเสาร์ แต่ว่าคือหมอตามันเป็นอะไรที่แบบไม่ได้ฉุกเฉินอ่ะ เขาก็จะเลยจะไม่มีใครออกตรวจตอนช่วงเย็นหรือหลังห้าโมงเย็นกันอะไรเงี้ย เราก็เลยต้องทำนัดมาเพื่อเป็นวันจันทร์แทน และตอนนี้ก็คือเราอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว เดี๋ยวรอพบคุณหมอกันค่ะ เอาออกไหมคะ
อืมเอาออกก็ได้
อืม มันเหมือนเมื่อกี้บอกคุณหมอแล้วว่ามันเหมือนกดสิวหรือเปล่า คุณหมอก็บอกว่าก็ประมาณนั้นแหละ
ใช่
เพราะเนี่ยมันเหมือนสิวที่เป่งแล้วอ่ะ ผิวด้านหน้ามันก็จะไม่ ไม่ได้แบบ
คือถ้าถ้าเราปล่อยเอาไว้อะครับ มันก็จะอยู่อย่างนี้ต่อไป ถ้าเราเอาออกมันก็จะเรียบเนียนดีกลับมาสวยเหมือนเดิม
อืมเอาออกก็ได้ค่ะ
เอาออกก็ได้ครับ
<laughs> กลัว
ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ คือก่อนทำเราก็มีฉีดยาชาให้อ่าพอเจ็บทีเดียวตอนฉีดยาชาแค่นั้นเองหลังจากนั้นก็ไม่รู้สึกอะไร
ก็คือจึ๊กเดียวแค่นั้นเองเหรอเกณ
ครับใช่
นี่จะบอกว่าตอนหมอมาทำตาสองชั้น มาก็กลัว แต่มาก็บอกว่า เฮ้ย พอทำเสร็จ รู้งี้ฉันมาทำตั้งนานแล้วว่ะ โอเคป่ะ สู้ ป่ะ อย่าให้คุณหมอเริ่มทำเลย
เนียนมากเลย
ตอนนี้นะคะ คุณหมอก็ขอตรวจตาอีกรอบหนึ่ง
อืม ได้ให้ดูในกล้องนะครับนี่นะครับ
แล้วเดี๋ยวจะขึ้นกล้องให้ดูด้วยว่า หน้าตามันจะเป็นยังไง
นี่ไงนี่ไง
นี่
อ๋อพี่กายมาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะมาหมดบ้านเลยค่ะคุณ
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับพ่ออิน
หมอ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เนี่ยดูสิ พอดูใกล้ๆมันตุ๋ยมากเลยนะว้า
ฝั่งนี้ฝั่งขวาดีไม่มีอะไรนะครับ
ค่ะดูดิลูกตาดูดิ
นะครับจะมีผดเล็กๆจากภูมิแพ้อยู่เนาะแล้วก็ฝั่งนี้
นี่คุณหมอถ่ายรูป อ่านี่แหละ
โอ้ต้องเกล็นเข้าไปข้างในมันก็จะกระตุ้นทำให้
ชัดๆเลย
มีปฏิกิริยาเคืองคันแล้วก็มีเม็ดตุ่มๆเล็กๆจากภูมิแพ้ขึ้นมาครับพอเคืองขยี้ต่อมไขมันอุดตันก็กลายเป็นกุ้งยิงแบบนี้เนาะ
ก็ อืม
ซึ่งปกติช่วงแรกๆเราก็จะทานยาก่อนครับอย่างที่คุณแม่ทำมาเนาะถูกแล้ว
ค่ะ
ทานยาหยอดยาป้ายยาแล้วไม่ดีขึ้นก็ดูสองอย่างครับถ้ามัน จะ เล็กลงจนไม่รู้สึกก็ไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้ามันใหญ่ อย่างเงี้ยมันรบกวนชีวิตประจำวันเนาะอาจจะต้อง ทำให้ไม่เจ็บก่อนเนาะแล้วก็ระบาย
ก็คือเดี๋ยว
สิ่งที่มันตุ่มข้างในอยู่ออกมาเออครับ
ก็เดี๋ยวต้องคุณหมอบอกว่าเมื่อกี้ต้องฉีดยาชาก่อนพอฉีดเข็มเดียวก็จะไม่
ใช่
ก็ไม่รู้สึกอะไร
รู้สึกเจ็บอะไรแล้วแล้วเดี๋ยวหมอก็จะ
ใช่ถูกต้อง
เจาะแล้วก็รีดหนองออกให้
ใช่แต่ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกหมายแค่ระบาย
มีคนกลัว
ให้ระบายนิดเดียว
ระบายไอ้ตุ่มตุยเนี่ยจะได้สวย
กลัวไหมคะเกส
ๆกลัวไหมคะ ก็ต้องกลัวเป็นธรรมดาเนาะ
กลัว
ถ้าไม่กลัวก็คงแปลกแต่ว่าพอทำเสร็จแล้วเนี่ยครับ คนอื่นๆที่ผ่านมาเขาจะบอกโอ้ลุงนี้ทำตั้งนานแล้วมันไม่ได้เจ็บอย่างที่คิด
อืม โอเค
โอเคไหมโอเคไหม
โอเค
ตอนฉีดจะได้ไม่เจ็บ
อันนี้คือหยอดยาชา
ยาชาไปก่อนค่ะแล้วก็เดี๋ยวตอนทำฉีดยาชาอีกที
คล้ายๆเวลาเราทำฟันเลยเนาะก่อนจะลงเข็มจริงก็จะมีแบบการป้ายนิดนึง
อืมจะได้ไม่เจ็บ อืมให้ชาชา
อย่าอย่าเช็ดดิ เช็ดก็คือยาชาซึมใส่ทิชชู่ต้องทนค่ะ
แต่ตอนตอนนี้คือ
อดทนหลับตาไว้ เจ๊เจ๊เป็นไรอ่ะ ดูเกมดิป๊าป๊า
ทำไมเกณฑ์เป็นไร
เกณฑ์มองจ้องใหญ่เลยเจ๊เจ๊เป็นไร
เกณฑ์เป็นห่วงเหรอ เกณฑ์เป็นห่วงหรือสมน้ำหน้าฮะ
หลอกดิ
ไม่ได้เป็นกำลังใจสาวเจ้ากำลังขึ้นเขียงเรียบร้อย <laughs> กลัวไหม
กลัวไหมไม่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 ต้องกลัว
ไม่ไม่ต้องกลัวนะ <laughs> อ่ะป๊าป๊ารอตรงนี้นะคะ มีอะไรจะสั่งเสียไหม <laughs> อ่ะสู้ๆนะลูกแล้วอ่ะ
ตัวขาสั่นเลย
สั้นเลย
ไม่ต้องกลัว เราอะหยอดยาชาไปแล้วเพราะฉะนั้นฉีดยาแค่นิดเดียวเท่านั้นก็เจ็บเนาะ เราเอาหมอนออกดีกว่าเราเอาหมอนออกนิดนึงก่อนเพราะว่า วางวางเลยค่ะวางเลยค่ะวางเลยขึ้นมานะคะ อืม
นี่สนใจมากเลยนะเนี่ยเกณฑ์
อย่าอย่าอย่าเอาหน้าออกครับอย่าเอาหน้าออกครับ
เกณฑ์เกณฑ์
เกสเกสต้องให้ความร่วมมือนะลูก
ใจมากเลยเนาะ
สนใจมากเลยนะเกณฑ์
อ่าหลับตาไว้ก่อนนะครับเอียงศีรษะมาทางนี้ อ่านิ่งไว้นะไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
เกรซอย่าดิ้นนะลูก
เดี๋ยวเข้าไปหาจุด
อืม เรียบร้อย <laughs> เจ็บป่ะลูก
ไม่ไม่เจ็บกว่านี้แล้วนะครับ
ไม่เจ็บกว่านี้แล้ว นี่ผ่านจุดไปแล้ว อืม
ไหวเนาะ โอเคยัง
ร้องไห้เหรอ
อุ่นใจยังอุ่นใจยัง อุ่นใจยัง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 
<laughs> ค่ะ <laughs> ลุ้นกันน่าดูเลย ไม่ได้ลุ้นอะไร <laughs> ลุ้นลูก
เก่งมาก เก่งมากเก่งมาก
โอ้เบบี้เกนเนี่ยลุ้นมากเลย
เก่งมาก
ลุ้นอ่ะตอนนี้เสร็จเรียบร้อยเป็นไงน้องลูกเจ็บเหรอ
เร็วด้วย
อืม
ป๊าบอกไหนบอกไม่เจ็บไง
โอเค
พอแล้วป๊าป๊าเลิกทำ
เออ <laughs> โอเคโอเคคัดคัดคัดให้กำลังใจน้องเกรซด้วยนะ
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
โอ
เยี่ยม้มากเยี่ยมมาก
เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ ปวด ปวดใช่ไหมอ่ะคุณหมอมีบอกว่าให้ทานยาแก้ปวดได้เลยนะคะ แล้วก็มีจ่ายยานิดหน่อยตอนนี้ก็คือแบบคุณหมอบอกว่าให้ปิดตาไว้สามชั่วโมงนะคะ แล้วระหว่างนี้ก็คือสามวันห้ามโดนน้ำ ถ้าจะล้างหน้าก็คือแบบว่าเหมือนเอาผ้าเช็ดชุบน้ำอุ่นเช็ดเช็ดซับซับอะไรประมาณนี้นะคะสำคัญคือ ต้นเหตุต้องดูแลรักษาให้ดีก็คือการถ้าจะแต่งหน้าต้องเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อย อย่าเอามือขยี้ตาเก็ตไหม
อืม
เนาะเพราะว่า
ใครดูอยู่ก็อย่าลืมนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นสาวแล้วรักสวยรักงามได้แต่ดูแลความสะอาดแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเกดด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้
โอเค
ลาไปแล้วค่ะเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะ
วันนี้ลาไปแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ